อ้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านแม่คำใสแตกนะคะ
จากอ่าสามห้าศูนย์เหลือสอง
ไป ทูบอ่ะ
ห้าศูนย์
เจเจสันกับแม่
สองร้อยห้าสิบ
เลขสามตัวเหมือนกันเลย
โอ้
เลขอะไรแม่พูดได้เลยเลขอะไรพูดได้เลย
ไหนแม่มาดูดิ
เลขอะไรพูดได้เลย
เออนั่นแหละงามสี
ตัวนี้บอกเลย
สีก็งาม
มันสั้น
เจ้าหนู
สู้ของแม่หันหลังไปทางไหนวะ
พี่น้ำได้ถุงทรงผม
เออนี่
โอ้ยพอดี
ว้างามเถอะเนาะ
เออพอดีมันเลยสีก็สวย
มันได้ตัวดี
ไม่ถูกอะอย่าโกรธกันนะ
ค่ะ
ก็อยากให้ซื้อ เก้าห้าแปดหนึ่งเก้าศูนย์ เก้าห้าแปดหนึ่งห้าศูนย์ ลองดูนะคะ ดวงใครดวงมันนะแต่ดวงเราไม่มีหรอก เพราะไม่เคยซื้อ
แต่พอถ่ายรูปมาชัดเลยนะมาดูเมื่อเช้าแล้วเห็น
เนาะชัดไหม
ใช่
ลูกปาน
สาม
เวลาปานเข้าไปถ่ายอะไรนะ ตัวตัวเราน่ะ จะเห็นเลยเหมือนเหมือนกับวัดบ้านเดือเหมือนกัน ที่ที่ลูกปานเข้าไปถ่ายคลิปกับน้องในวัดอะต้นต้นไทรอะ จะเห็นรูปผู้หญิงสองคนผู้ชายหนึ่งคนเหมือนกับปู่ฤาษีเนี่ยหนวดท่านจะตก ก็เหมือนกับความฝันน่ะที่ท่านบอกว่าที่ท่านมาบอกว่าข้าคือปู่ศรีสุโธ พอหลังๆมาน้องเขาพาไป ดูร่างทรงเขาบอกว่า เราอะเป็นลูกของท่านสายตรงเลย นะ จะไม่ให้เชื่อได้ยังไงนะเพราะว่าเราก็ฝันเห็นท่านบ่อยๆบ่อยมาก ครั้งสุดท้ายตอนจะบินมาเมืองไทยเนี่ย ฝันเห็นท่านพันตัวเราขึ้นมา พันขึ้นมาเหมือนเหมือนกับเรามีความอบอุ่นมีความสุข แล้วตอนที่ท่านจะออกไปจากหัวเราอะ ท่านก็จะเป็นเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มๆแล้วท่านก็จะ หันเสียงของท่านมาบอกเราว่า ข้าคือปู่ศรีสุโธ เนี่ย เราก็เลยเชื่อสนิทเลยว่า เราเป็นลูกหลานเป็นลูกของท่านไม่ใช่หลานอ่ะเป็นลูกของท่านเลยสายตรงแล้วน้องคนนี้น้องพรเนี่ยเขาเป็นบริวารที่คอยดูแลเราอยู่ไม่น่าเราเราถึงรู้จักกันทาง YouTube นะเนี่ย ค่ะ ไม่ไม่ได้รู้จักกันส่วนตัวเมื่อก่อนอ่ะ อยู่ดูดูอยู่ๆเราก็ได้มาเจอกันอย่างเงี้ยแล้วน้องคนนี้เขาก็มา take care เราแบบว่าเหมือนพี่เหมือนน้องคือมันมีความสุขอะ นอนอยู่ห้องเดียวกันคุยกันแบบแบบคนรู้จักกันมาเป็นปีๆอ่ะ เพราะว่าราตรีส่วนมากราตรีจะไม่นอนกับใครเลยนะมันนอกจากสามีคนอื่นนอนแล้วมันมันไม่สบายมันไม่สะดวก มันมันอึดอัดอะแต่นอนกับน้องพรเราเหมือนกับพี่น้องเรา นอนคุยกันตลอดคืนตื่นขึ้นมาก็ร้องไห้พร้อมกัน
แต่วันที่ลงมาจากเครื่องบินแล้ว
ใช่มันไม่รู้เป็นอะไรฮะตอนตอนอยู่ โรงแรมอ่ะเนาะ
อันนี้ความ
ตื่น
ความเชื่อ
ตื่นขึ้นมา
ส่วนบุคคลนะคะ
ตื่นขึ้นมาตีสี่ร้องไห้สะอึกสะอื้น มันแบบว่าควบคุมสติตัวเองไม่ไม่ได้แล้วพอตอนที่ไป ที่ต้นไทรอ่ะ ขนลุกสู้แล้วก็ หลับตาก็เห็น พ่อปู่ พ่อปู่อยู่ตรงนั้น ถึง ถ้าถ้าใครเนาะอยากจะช่วยเหลือกันนะเนาะในพวกเรานะคนคนอื่นคนนอกไม่ไม่เกี่ยว คือเราจะสร้างองค์ปู่และแม่ย่า องค์เล็กๆอยู่ใต้ต้นไทรที่มี มีฐานที่ที่มี
มีฐาน
มีฐานที่นั่ง
ที่นั่งกรรมฐานอยู่
จะทำเพราะว่าจะทำให้สำเร็จเพราะว่ายังไงเราก็เป็นลูกของท่านใช่ไหมท่านคงอยากจะมาสื่อสารให้เรารู้อะใช่ไหม มันคงถึงเวลาใช่ไหม เพราะว่าเมื่อก่อนเคยตั้งแต่เป็นเด็กมาจะจะฝันเห็นพญานาคเลยฝันเห็นบ่อยๆแล้วก็ฝันเห็นงู แต่ในความฝันเราไม่มีความหวาดกลัวเลยนะ คืออบอุ่นอบอุ่นมากท่านให้ความอบอุ่นของเราอ่ะ คือคือเหมือนกับเวลาเวลาคุยกับท่านก็เหมือนกันเราจะเหมือนพ่อพ่อกับลูกคุยกัน แล้วท่านก็เลยเข้ามาหาเราเนี่ยแล้วเข้าเข้ามาความฝันบ่อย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 อยู่ๆแล้วก็เออ ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาคือใครเป็นพญานาคหรือเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไรก็เลยใครๆก็รู้แม่เอ่อ แม่นกแลอุดรอ่ะ เราจะเข้าทักทาย น้องนก ใครเหรอปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา อ๋อเขาเขาเป็นคนสร้างแม่น้ำโขงโอ้พอเขาบอกแค่นั้นอ่ะ เราตอนตอนเป็นเด็กอ่ะเกือบจมแม่น้ำโขงตายสองครั้ง แต่เหมือนกับมีอะไรมาพยุง ถึงเชื่อ ใช่ค่ะถึงเชื่อถึงเชื่อว่านี่แหละ คือพ่อปู่แม่ย่าจริงๆ เพราะทำไมอยู่ๆเราก็ได้ไปสร้างวัดบ้านเดือใช่ไหมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวัดบ้านเดืออยู่ตรงไหน แต่ทำไมเราถึงฝันเห็นทุกอย่างในในวัดเนี่ยเห็นแต่ละจุดละจุดเห็นทุกอย่างเหมือนกับตัวเองไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็เลยตัดสินใจสร้างก็สร้าง แล้วก็พอมา พอมาเจอโบสถ์อีกครั้ง ก็ คุยกับสามีบอกว่า เราต้องสร้างให้เสร็จนะที่รักบอกว่ายังยังไงเราก็ แบบว่าศาลาทำเสร็จแล้วแล้วโบสถ์นี่เป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมก็ถ้าถ้าวัดไม่มีโบสถ์ก็เหมือนไม่มีวัดสามีเขาแบบว่าทำเลยเธอเธอทำแล้วสบายใจเธอก็ทำก็เลยตัดสินใจบอกทำเลยไม่ต้องเป็นห่วงน้องอนุวัฒน์ก็โอ้ยติดต่อทางวัดเปิดบัญชีก็เปิดยากเหลือเกินเปิดยากพอเปิดได้ปุ๊บส่งเงินปั๊บเลย ไม่ได้รอช้าเลยขนาดไม่ไม่ใช่ศาสนาของเขาอ่ะเขายังช่วยเราเลยอ่ะเพราะเขาเห็นความสำคัญของเมียเขา นี่แหละมันถึงเป็นแบบว่าภาคภูมิใจที่ได้ทำก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ที่ไปช่วยลุงพล นะถ้าถ้าลุงพลไม่ได้ช่วยกำลังก็เงินที่เราส่งมาก็คงจะไม่พอหรอก แค่นี้นะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณจากใจจริงเลย
ค่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเราไม่ได้งมงายแต่ที่นี้เราสัมผัสได้
ใช่ ใช่ค่ะ
เราไม่ค่อยไม่ใช่คนตาทิพย์อะไรหรอกค่ะ แต่มันมันสัมผัสได้
ใช่ค่ะ
เชื่อค่ะเชื่อ
ก็มา
เพราะวันนั้น
เข้าฝัน
ที่ไปล้างเท้าล้างมือที่น้ำโขงได้เอาน้ำโขงมาลูบว่าแม่ลูกมาแล้วนะกลางคืนตื่นมาตีสี่ก็นอนไม่ได้ร้องอ่ะ
ร้องไห้ร้องไห้ตลอดคืน
น้ำศักดิ์สิทธิ์
ถ้าใครไม่โดนจะไม่รู้
เมื่อวานตี
ใช่ใช่
ถ้าเจอเข้ากับตัวเอง
ตีสี่ร้องไห้
เข้าไปเจอ
คือ
ร้องไห้กอดกัน
คุมควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
เมื่อคืน
ใช่
สะบั้นน้ำมันสะบั้นอ่ะ
มันกั้น
ตื่นมาร้องไห้กอดคอกันอยู่สองคน
แล้วแล้วเมื่อวานนะตอนผูกแขนน่ะ พยายามกั้นน้ำตาไว้แล้ว แต่แต่คนอ้วนๆน่ะเขาสัมผัสได้เพราะเขามากอดเขาบอกแม่เมืองเขาบอกเราเนี่ยเป็นแม่เมืองตรงนั้นน่ะ ไม่น่าเราถึงแม่เมืองแล้วลุงพลเป็นลูกเป็นลูกโดยตรงเลยเขาเป็นลูก
ป้าคำใสก็ไปก็ฝันว่าอย่างนั้นแหละ แต่ป้าคำใสก็กั้นน้ำตา
เออ
วันนี้นะคะ ก็โอ้โห
เอวพี่เข้าได้ครึ่งหนึ่ง
แม่ราตรีเมานะคะ
ไม่ใช่มันตัวใหญ่นะนั่น
อ่า
ได้
เออสวมได้
ไซส์
ตัวใหญ่
เสื้อผ้าแม่คำใสนะคะ
ใหญ่สุดแล้ว
ป้าคำใส
ในสมอนอันไหนสวยกว่ากันสองอัน
ซื้อทั้งสอง
บูเนาะ
ใส่ได้
โอเคชมพูก็สวย
ชมพูจะทำยืด
เออสวม
คลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ